สมัยนี้ความสวยคือเรื่องใหญ่ ใครๆก็อยากสวยเพื่อพิชิตใจคนที่เราแอบรัก ซึ่งฉันก็คือหนึ่งในนั้นด้วย แต่ติดตรงแค่ที่น็อตเขาเป็นหนุ่มหล่อและ popular มากๆ ในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์ก หน้าใส ตาโต จมูกโด่ง สเปคของสาวๆเลย คงยากที่คนอย่างเขาจะมาคุยกับเรา งานนี้ฉันเลยต้องขอตัวช่วย จนในที่สุดน็อตก็ยอมมาคุยด้วย แต่ว่าแล้วคุยไปคุยมาเขานัดเจอตัว เล่นเอาฉันแทบช็อก กลัวเขาเห็นตัวจริงแล้วจะรับไม่ได้ ก็ฉันไม่สวยนี่นา แต่ฉันเคยได้ยินว่าไม่มีใครสวยได้ตลอดทั้งชีวิต ดังนั้นก็ต้องไม่มีใครขี้เหร่ตลอดชีวิตเช่นกัน ฉันจะเริ่มพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นว่าผู้หญิงหน้าตาธรรมดาธรรมดาคนเนี้ยจะลุกขึ้นมาเป็นป๊อปไอดอลให้กับสาวๆหลายๆคนให้ได้ ถ้าเชื่อว่าตัวเองสวย เราก็จะสวย การเปลี่ยนแปลงไม่ใช่สิ่งใหม่ ไม่ใช่เรื่องน่ากลัว เพราะทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีการเริ่มต้น
เออปั๊บตัวจริงสวยกว่าในรูปอีกนะครับ <laughs>
มาร์ติน ลูเทอร์คิง จูเนียร์ วาทกรชาวอเมริกาได้กล่าวไว้ว่า ความรักคือพลังหนึ่งเดียวที่มีประสิทธิภาพ และสามารถสร้างสิ่งมหัศจรรย์ และการเปลี่ยนแปลงให้กับชีวิตได้ แต่ที่สำคัญที่สุด คุณต้องเริ่มต้นทำทันที
DutchMill โฟร์ in วัน Micro Active ประโยชน์ทันทีที่ผลักดันให้ทุกความฝันเริ่มต้น คำถามประจำสัปดาห์ที่ ห้า ตอนความฝันอยากสวย คำถาม น้องสามารถทำความฝันอยากสวยให้เกิดขึ้นได้เพราะอะไร หนึ่ง ศัลยกรรม สอง ตัดสินใจเริ่มต้นดูแลตัวเองในทันที